ทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับบอกว่า
ครับ
ยังเดินหน้าทวงสัญญาปรับครม.นะครับแต่ว่าก็ยังให้เกียรติท่านนายกครับแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่สลับบุคคลมารับตำแหน่งนะครับ
อืม ครับ อือฮึ
นะวันนี้เช่นกันนะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าไปประชุมครม.นะครับว่ากรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยืนยันว่าพร้อมจะปรับครม.นะครับบอกว่านายกเนี่ยได้แจ้งให้ทราบแล้วว่าจะดำเนินการปรับครม.ให้ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยต้องรอขั้นตอนกระบวนการส่วนจะปรับครม.เมื่อไหร่นั้นตนไม่ขอตอบนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการภายในครับผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคุณผู้ชมบอกว่าได้มีการส่งประวัติของคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์นะครับสสพัทลุงที่ได้รับการคัดเลือกจากพรรคให้เป็นรัฐมนตรีไปตรวจสอบคุณสมบัติแล้วหรือไม่คุณจุรินทร์ก็บอกว่าขอไม่ตอบในเรื่องนี้นะครับโดยขอให้เป็นเรื่องของรายละเอียดกระบวนการที่เกี่ยวข้องแต่หลักการสำคัญก็คือนายกได้แจ้งให้ทราบแล้วว่าจะดำเนินการให้ตามที่พรรคประชาธิปัตย์ร้องขอนะครับการเรียกร้องของประชาธิปัตย์ครับเป็นเรื่องของการแต่งตั้งคนไปเป็นรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับแทนคุณนิพนธ์บุญญามณีครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นเรื่องของประชาธิปัตย์นะครับไม่มีผลผูกพันกับพรรคการเมืองอื่นที่ร่วมรัฐบาลนะครับผู้สื่อข่าวถามครับว่าการปรับครม.ของประชาธิปัตย์ครั้งนี้เนี่ยจะมีการสลับตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคอื่นหรือไม่คุณจุรินทร์ก็หัวเราะนะคุณผู้ชมแล้วก็กล่าวว่าไม่มีอย่างแน่นอนและยังคงเป็นคนเดิมที่เสนอท่านนายกไปแล้วนะครับไปฟังเสียงของคุณจุรินทร์กันนะคุณผู้ชม
ครับ
เราได้ส่งประวัติหรือได้ส่งคุณสมบัติให้กับสำนักเลขาธิการตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะ
ขอให้เป็นรายละเอียดของกระบวนการผมขออนุญาตไม่ตอบตรงนี้นะครับแต่ว่าหลักใหญ่ก็คือท่านนายกแจ้งให้ทราบแล้วว่าท่านจะดำเนินการให้
อ๋อในเมื่อการแจ้งให้ทราบอย่างนี้แล้วการแนวคิดที่จะ ถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไปตามกระแสใช่ไหมคะ
เออ
<chuckles>
ไม่ไปขนาดนั้นละครับ
อ๋อ กระแสแรงไปไหมคะที่ออกมาแบบนี้
นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของ การ
เข้าใจผิด
ตั้งคนไปแทนท่านนิพนธ์บุญญามณีในสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ซึ่งความจริงผมก็ได้ ชัดเจนในเรื่องนี้อยู่แล้วและกราบเรียนท่านนายกตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
และก็ไม่มีผลผูกพันพรรคการเมืองอื่นที่ร่วมรัฐบาล
อืม
นะครับอันนี้เฉพาะในส่วนพรรคประชาธิปัตย์
อ๋อ
เท่านั้นนะครับ
มองว่าการปรับก่อนปีใหม่นี่คือช้าไปหรือเร็วไปไหมครับ
ขออนุญาตไม่ตอบนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องกระบวนการภายใน
อือฮึ ค่ะ ได้
จะไม่เกิดการสลับเก้าอี้หรือใครมาขอแลกเก้าอี้ไหมคะคิดว่าจะเกิดขึ้นไหมคะ
ครับ ไม่มีครับ
ครับผมก็เป็นความคิดเห็นนะของคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับ
อือฮึ ครับ